สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถเฮงซวยครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เอสายทำมาหากินนะครับ วันนี้ก็จะมา
สวัสดีครับ
ถาม
วันนี้ผมก็อยู่ที่อู่ช่างตะบางระกำนะครับ
ใช่ ใช่นะครับ วันนี้
ก็มาจัดท่อ
ครับ
คือจัดยังไงก็ได้ไม่ให้เมียด่า แล้วก็แอบมาไงแอบมามันแอบมานะ
<laughs>
อยาก
เออผมอยากรู้ชื่อ สายทำมาหากินนี่มันมาได้ไงครับผม
มันมีที่มา เพราะว่าเมื่อก่อนพี่รับจ้างย่ำนาใช่ไหม
อ๋อครับ
แล้วกว่าจะออกจากบ้าน
อ๋อ
3 โมงเช้า
โอ้โห
ส่งลูกไปโรงเรียนเหรอ
กว่าจะถึงนา4 โมง
อืมข้าวยัง
เจ้าของนาโทรตามไป10 สายเขาบอกมึงทำไมมาสายจังมึงจะทำกินกันเมื่อไหร่
อ๋อครับ
นี่คือที่มา
ครับผม
ของสายทำมาหากิน
อ๋อครับ
เนี่ยนี่คือที่มานะ
ครับ เอาวันนี้พี่เอมาจัดชุดไหนไปครับ
ผมจะมาจัด ชุดนี้นะครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าปลายอยู่นู่นนะครับเอาถอดไปใส่โน่นแล้วก็
เอาแบบไม่มีใครเหมือน
อะไรเนี่ยพี่เอ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับโอ้โห
เป็นท่อทรงนี้แต่ว่าปลายมันจะอยู่นู่น
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็เป็นกองดูดสด
ดูสด
มาพร้อมกับของพี่สัน
อืม
อ๋อครับ
ของพี่สันจะเป็นชุดนู้นเป็น นี่
อ่าอ่าอ่า
โอเคนี่นะครับใส่ไม่เข้าอีกเวรกรรมเลย
ฟิตฟิต
พอแค่นี้พอ
มือจับเอ๊ะเป็นทรงนี้
ครับ
ผมจะมาจัดทรงนี้กับกองดูดสด
อ๋อชอบดูสด
ชอบดูดสดเพราะ
ไอ้
พูดแล้วน้ำลายไหล ดูเพราะของพี่สันนะของพี่สันเขาเอามาเอากองหลังถนน
<laughs> ครับ
คือโชว์ความสวยงามของช่าง โอเค
ครับ
เป็นข้อต่อยางกับกองเขาเรียกกองแล้วกองเปียก
กล่องเปียกกล่องเดิม
กองขี้เปียกอ่ะ
ของเดิมใส่กองเดิมครับ
ใส่กองเดิมนั่นแหละกองเปียกนั่นแหละ
ครับ
เนี่ย จะตามกด1 2 3กด
กดยัง
เดี๋ยววันนี้
ครับ
ผมพี่อยากรู้นะพี่เออยากรู้ว่าพี่สันเนี่ยเขามีที่มาทำไมถึงชื่อช่องรถไถทองคำ
อืม
ปะเฮียถามสิ
เอาไอ้ชื่อนี้มันมาได้ไงครับชื่อคนโคกรถไถทองคำเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อมิสเตอร์เสกสรรพลนางรองนะครับ
โอ้โห
ไม่ในบัตรประชาชนไงภาษาอังกฤษมันจะเขียน
โอ้โห
โอ้โห
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ครึ่งอีสาน
ไทยเขมร <laughs> ก็เดิมเป็นคนอยู่ที่บ้านโคกมะม่วงนะครับผมก็เลยตามชื่อว่าอาจจะเป็นคนโคกอาจจะเป็นว่าคนรักบ้านเกิดนะครับผม
อ๋อครับ ครับผม ครับ
รถไถทองคำก็คือว่าผมเนี่ยคุกคี
ชอบรถไถ
ชอบรถไถมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดมาก็เจอรถไถเลย
ครับ
แล้วก็ผมไปทำงานอยู่กรุงเทพเกี่ยวกับทองคำ เกี่ยวกับธุรกิจทองคำ
เขาเป็นช่างทำทอง
โอ้โห
ช่างทำทองก็เลย
อยู่กับช่างทำทองเหรอนี่
ก็เลยมีส่วนด้วยที่ว่าเป็นเกี่ยวกับรถไถทองคำ
อ๋อครับผม
เลยไปไปมามา รถไถน่ะมันมีเป็นสีทองคำ
อ๋อครับ
ตัวนี้มันมีจริงตัวนี้ผมก็ได้มันมาแล้ว
ครับ
ก็หมายความว่าของมันมีจริง รถไถทองคำมันมีจริงครับตามนั้น
ครับ
โอเคนะครับผมหายสงสัยแล้วบอ
หายสงสัยแล้วครับ
พาไป
เดี๋ยวพาไปดูชุดที่พี่สันจัดวันนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวพาไปดูชุดนี้นะครับ
ลากยาวๆต้องลากไปเรื่อยๆคิดว่า
ช่างตะบางระกำ
นี่ครับกำลังเชื่อม
ช่างตะบางระกำนะ
ชุดนี้ผมสั่งทำมาประมาณ
3,650
เป็นเดือนนะครับ เพราะว่าทักมาช่างเขาก็เป็นเดือนเหมือนกันค่อนข้างนาน เพราะว่าช่างเขาก็ออเดอร์เยอะ
ครับ
ผมก็เลยว่าช่างเอาให้ผมก่อนนะว่าผมมีธุระอาจจะต้องไปบุรีรัมย์อาจจะต้องไปนู่นไปนี่ก็เลยให้ช่างเขาเร่งให้หน่อยก็เลยช่างก็เลยเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะเร่งให้พี่ก่อนเลยช่างเขาไม่ได้นอนเนี่ยเมื่อคืนนี่รอบไป6
ครับ นี่
ทุ่ม5 ทุ่ม6 ทุ่ม
กินเหล้าใช่ไหม
รู้ยังไงขวดกองอยู่นู่น
<laughs>
นี่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็
ชุดหลังถนนครับ
สวยงาม
สวยงามอาจจะมีท่อพักหน่อยคนแก่ไม่หนวกหู
มีพัก ครับ นี่ก็เป็น
ท่อ
ชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์ของเขา
ถ้าเป็นซุปไก่สกัดอาจจะไม่ค่อยอร่อยถ้าแบรนด์อร่อยกว่า
เดี๋ยวโดนมาม่าอีก อยากกินไหมล่ะมาม่านะ
<laughs>
แล้วก็ชุดไอดีตอนนี้
ไอดีมีคอยาง
มีข้อต่อยางแบบนี้อาจจะดิ้นได้ แบบนี้ไม่มันไม่พากันแตกเพราะว่ามันขยับได้มันดิ้นได้
ครับ ครับ สวยงาม
สวยงาม
มาถึงนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีช่างเชื่อมไป
ได้ครับผม
โอเค let's go
Let's go นี่แบบนี้มีมายกตีนนะ
ได้แล้วโดน
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่สไตล์เรา
แต่แจ็คแป๊บโฮก็เหม็นโดนเลยอ่ะ
นี่นะครับ ผมจะพามาดูช่าง เป็นไงสดๆกันหน้างาน
ครับ
อุปกรณ์ป้องกันแล้วก็มีหน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ตู้เชื่อมระดับ ตัวนี้ซื้อมา
VIP
ป้ายแดงครับ ป้ายแดงเพิ่งเบิกมา
324,600 กว่าบาททั้งหมด
600 กว่าบาท
324,600 กว่าบาท
โอ้โห
โอ้โหแท้
ตัวนี้นะ ตัวนี้ครับตัวนี้นะเนี่ยแต่ช่างบอก
20,000 แต่ว่าไม่ได้ใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนั้น
ใช้ตัวนี้
<laughs> ใช้ตัวเก่าอยู่นะครับ
ไม่ใช่
ซื้อมาป้ายแดงแต่ใช้ตัวเก่า ตัวนี้เป็นอาจารย์ครับ เป็นอาจารย์
คือ ทำอะไรต้องมีครู
ทำอะไรต้องมีครู
ใช่เราต้องนับถือว่าทำอะไรต้องมีครู
เราเคยดังมาจากตรงนี้เราก็อย่า
เรา
ใช่
ลืมในจุดนี้
เคยทำอย่างนี้
นี่ตัวหาตังค์เลยนี่ นี่ก็จะเป็นท่อสูตรนะครับ นี่ดูนี่ เอาไว้สอยมะม่วงนะครับ
แต่ถ้าเรียกว่าย่ำนาคู่กันน่ะ
นี่
ถ้าว่าพูดจาไม่เข้าหูก็คว้าถอดท่อตีกันก็ได้
<laughs>
หรือว่าไปย่ำอยู่ใกล้ๆป่าม่วงก็ลักสอยเข้าไป
ขี่ไปข้างๆกวาดได้เลยนั่นเนี่ย
ท่อยันมากก็มีนะ เหมือนเป็นเจ้าของอู่เราอะ แนะนำด้วยเหมือนเป็นเจ้าของอู่ช่างยืมอู่วันนึง
<laughs>
ของยันมาก็มีนะครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้มาป่วนช่างนะวันนี้มันมาซื้อของช่างมันจะเป็นยันมานะครับนี่ทรงนี้ก็มี ง่ายถ่ายดูรอบๆง่ายนี่ทรงสวยงามตัวนี้เป็น
โอ้
อัปเดตเล็กด้วย
นี่อัพ150 TF 115ครับ
ช่าง 115อัพไป100เท่านะ
150ครับ
ที่55อัพเหลือ100เหลือ100 เดียว
เหลือร้อยเดียว
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นนะพี่เอ๊ะ
มันหลวม
เอาหลวม
จาก155อัพไปอัพมาเหลือเครื่อง10แรง
โอ้โหจบแล้ว
ช่างมีเสื้อแจกเลยนะ
ใส่เลย
นี่
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวเสื้อก็ยืดอีก
เสื้อก็ยืด
ลงกึงนพดลครับ
เนี่ยช่างมีเสื้อแจกนะครับส่งตังมาให้ 400เดี๋ยวเสื้อช่างแจกเลย
เอ็ม เอ็มมารกรรม
นี่
เสื้อสวยมาก
เสื้อสวยครับ
ส่งตังมาให้ช่าง400เดี๋ยวช่างแจกเลย ฟังดีๆนะส่งตังมาให้ช่าง
ครับฟังดีๆฟังอีกทีนะครับ
ส่งตังค์มาให้สิเหรอ
ส่งตังมาให้ช่าง 400เดี๋ยวช่างแจกให้เลย
ครับ ใช่
ฟังดีๆนะ
นี่ก็จะเป็นมือขัดของช่างตาครับดูทรงผมด้วยครับ นี่
พี่เสกเปลี่ยนไป
แนว เสกโลโซนะครับ
โชครถแห่
ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ